สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อน มาตัดยอดกระท่อม ไปเสียบกระทุ่มนากัน ตัดยังไง ตัดยอดบนเลยครับ ยอดใหญ่ เราจะใช้ขนาดด้ามมีดนะครับ ไปเสียบยอดใหญ่เลยดูดิว่ามันจะติดไหม เดี๋ยวผมจะ ทำให้เพื่อนดูกัน เนี่ยครับเราจะใช้กิ่งบนเลย ตัดช่วงบนเลยโน้มกิ่งลงมาแล้วเราก็จะตัดเอาประมาณ คืบครึ่ง20 เซนครับ เดี๋ยวตัดกันเลย นะครับ เราโน้มกิ่งลงมาแล้วเราจะตัดช่วงบนเลยครับ ช่วงนี้ ช่วงข้อมัน เดี๋ยวลุยกันเลย เราก็ได้ <coughs> กิ่งท่อม ปทุมครับ ก้านเขียว มาแล้ว เราก็จะแต่งแขนงแล้วครับคันนี้ เราก็จะแต่งโอเคนี้ อันนี้เราก็จะไปไว้เสียบต้นเล็ก นี่ เราจะเอาแค่นี้ครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปเสียบกันไปดูวิธีเสียบ ส่วนพวกนี้ เราก็เอาไปด้วยครับ ยอดเล็กมัน ไปกันเลย เดี๋ยวเราไปดูต้นกระทุ่มนากัน นะครับต้นกระทุ่มนาเรา มันงอกจากขอบบ่อใบใหญ่มาก แต่ครั้นี้เราจะ ตัดยอดเนี่ยลองเสียบกระท่อมดูว่ามันจะได้หรือเปล่า มีหลายยอดอยู่ครับ ก็จะไปดูกันลักษณะใบมัน อาจจะเป็นตระกูลเดียวกันก็คงจะใช้ได้ครับ เพราะมันเป็นกระทุ่มกับกระท่อม เราก็จะมาดูอุปกรณ์ของเรา เทปพันเกลียวคัตเตอร์ ครีมตัด แต่งกิ่ง ถุงอบ เชือกปอ ขั้นแรกเราก็จะ ตัดยอด กระทุ่มเนี่ยครับ ขนาด ให้มันขนาดเท่ากระท่อมเนี่ย แล้วเราก็ จะเฉือนปากฉลาม ตัวเนี้ย ของกระท่อม ให้มันได้สัก3 เซนนะครับ ขนาดนี้เลย แล้วเราก็จะไปทาบ กับยอดกระทุ่มตัวนี้นี่ แล้วก็ผ่าลง เดี๋ยวลุยกันเลย เราก็เฉือนปากฉลามของกระท่อมแล้วครับ นี่ ได้ลักษณะนี้ ตัดแต่งอีกนิดนึง ยังไม่เท่ากันดี แล้วเราก็ ผ่า ให้เท่ากันครับ แผล ผ่าหัวเลย แล้วเราก็จะเอาตัวนี้เสียบ เนี่ยครับ เราเสียบให้แผลมันสนิทดู ยอดกระท่อม หลังจากนั้นเราก็จะเคียนครับ แต่เราจะตัดแต่งกิ่งตัวนี้ก่อน โดยใช้ <coughs> กรรไกรแต่งกิ่ง หนีบออก นี่กิ่ง มันออกไปเลย เวลานั้นเราจะได้ ครอบถุงได้ง่ายหน่อย หลังนั้นเราจะเคียน เทปพันเกลียวครับ นี่ เคียน ให้มันสนิทเลยนะครับ หลังจากเราเคียนแล้ว เราก็จะใช้ ถุงอบเนี่ยครับ ครอบลงไป แล้วก็ตามด้วยถุงปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับ ครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เราก็รอเวลา ให้มันติด แล้วส่วนที่เหลือเราก็จะ เสียบด้านข้างนี่ครับ มันจะมีกิ่งเหลืออยู่ กิ่งขนาดนี้ เราก็จะ มาเสียบ แขนงยอด ตัวนี้อีก ดูดิให้มันได้หลายๆกิ่งทีเดียวคุ้ม กิ่งนี้อีกกิ่งหนึ่ง เดี๋ยวลุยกันเลยเนี่ยครับ เราก็จะได้กิ่งเล็กอีกกิ่งหนึ่งกิ่งใหญ่อีกกิ่งหนึ่ง แล้ว14วันเดี๋ยวเรามาดูกัน <coughs> ต้นใหญ่มาก เราเล่นยอดเลย กระทุ่มนา ไป2-3กิ่งครับ อันนี้กิ่งเล็ก แล้วก็กิ่งใหญ่เล่นยอด ครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจในการเสียบยอดกระทุ่มนาของผม โดยเปลี่ยนเป็นกระท่อม ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมมีคลิปใหม่ๆที่น่าลองน่ารู้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ขอบคุณครับ